สวัสดีครับพี่น้อง
เอาให้ยังไงสบาย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC วัดเดียวนะคะ
ตอนนี้อยู่ไอสำนักงานแพรวพราวแสงทองนะจ๊ะ
พาลูกสาวมาหาสุด
สุดยัง
ซ้อมเด้งกันนะซ้อมเด้งกันนะที่เป็นเต้นนะเด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อ
ตึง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 ตึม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 เต็มเต็มเต็ม
เนี่ย มาเอาตัวไหนได้ไหม
ตึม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 
ชุดอันก็เล่นใส่หมวกก่อนไหม
ได้ปะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเพื่อนด้วยนะครับ โอ้คนแรกเลย สวัสดีคุณเพื่อนด้วยนะครับ
สีดำเป็นเสือก
เออเอาละบานี่ ว่าเรื่องลูกไผ่อะไร สวัสดีคนดู50คนพี่น้องครับบรรยากาศ <laughs> ทีมงานเป็นพี่น้อง ผมพาชมบรรยากาศนะครับ อาณาจักรของ แพรวพราวแสงทองฟินแลนด์นะครับมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้เปรียบเสมือน เปิดฤดูกาลนะครับ ผมตามจริงแล้ว เมื่อวานของปีไก่นะครับ ว่าวันที่1ของเดือน ตุลาคมทุกปีจะเป็นวันเปิดฤดูกาลครับผมของวงแพรวพราวแสงทอง แต่ปีนี้นะครับ ผมติดโควิดเทศกาล ติดโควิดนะพี่น้องมันก็เลยนะ ก็เลยได้ มาจัดอยู่นี่ครับแล้วจัดอยู่นี่ละอยู่ในสำนักงานนะครับ ผม ตอนนี้พาหนูกี้มาหา แม่เพิ่นมาพามาหาสุดพี่น้อง พาพี่น้องผมพาไปเบิ่งบรรยากาศทางหมดก่อนนะครับ
แบบใดลูก
จานนม
คนปวดอย่าไปอย่าไป
จานนมครับผู้ควบคุมครับผม จานนมครับผม sound engineer ครับ sound engineer <laughs> มือซาวของแท้ครับผม ระบบเสียง surround <laughs> บรรยากาศลองพาเบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศครับ โอ้ลูกกับแม่ทุ่มไม่ใช่ เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องพลอยแม่เพนค่ะ
คันว่าเมื่อไรสดสิว่ามวนจังสีวะ <laughs> เอ็มหัวเอ็มหัวแล้ว เวทีใหม่พี่น้องเวทีใหม่พามาชมนะครับ ผมพามาชม สุดยอดครับอลังการงานสร้างมาก <laughs> บรรยากาศครับผมบรรยากาศ
ไปนั่นลูกอย่าง
ลูกควายแรกเห็นอยู่พี่น้องสวัสดีคนดูเจ็บสองท่านนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับยุ้ยชาแนลไปไหนจ๊ะเจยุ้ยอยู่ในห้องพี่น้องเจยุ้ยอยู่ข้างในนะครับ ผม พี่สีจันทร์นะครับ <laughs> พี่สีจันทร์ก็มาครับผม สวัสดีคนดูเจ็บสองท่านนะครับ ผม พี่สีจันทร์ครับผมพี่สีจันทร์ครับผมเตรียมมวนครับมาแรงเตรียมมวน
เด่นชัยวงศามาศ
โอ้ <laughs> รอก่อยเด่นอยู่ครับรอก่อยเด่นอยู่ <laughs> เรียกๆขึ้นไปเล่นเลยพี่น้อง เวทีแล้วครับผม เต้นลูกเต้นโชว์หน่อยเร็วเต้นโชว์หน่อยเร็ว สองสาวเร็วเร็ว เต้นโชว์หน่อย บุ้ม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 หน่อยเร็ว เจ้านี่ละ เจ้าย่างอะไรจะไปแต่งหน้า นี่คือผู้หญิงจะ อ๋อผู้หญิงโอเคครับโอเคสวัสดีนะสาวสวยธีรพงศ์ <laughs> รอครับพี่น้องครับ ให้ซื้อตั๋วแล้วรอนะครับรอคุณนะอุ้ยไฟมาแล้ว เฮ้ยไฟแสงสีมาแล้วนะโอ้ ไฟแสงสีเสียงมาแล้วนะครับ เตรียมที่มาแรกพี่น้อง ใครที่ยังไม่ซื้อตั๋วนะครับผมซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้าไปรับชมได้นะครับผม100 บาทนะครับทักไปเลยที่นาริตะไรครับพี่น้องครับ ทักไปได้ที่นาริตะไรนะครับ ไปอยู่ข้างหลังดีกว่ามาลงมาเร็วเด็กๆเร็ว โอ้กองสุด เวทีพี่น้องเวที ครับผม สุดยอดมากนะฮะ บรรยากาศนะครับ อาจารย์นม สวัสดีคนดูไป3ท่านเข้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะครับ นี่ที่จันน้องยางไก่พันธุ์ว่าสวัสดีครับผมกับผมเด่นชัยวงศ์สามารถนะครับ <laughs> ไอ้ที่จันน้องยางไก่กองหอยแล้ววะสวัสดีครับผมเด่นชัยวงศ์สามารถนะครับ คอยว่าโอ้ยไอ้รอก็เล่ากันโอ้ยยวงศ์สันแล้วสิเขียนเดียวกัน นี่ลุยแต่งหน้าอยู่ห้องเอเล่ค่ะแม่งนะผมนี่ลุยกับอะไรเนาะ สวัสดีคุณโอ้สุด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  ปวดโพปวดโพ
เออนี่สวยอยู่กระโปรงมันเป็นอะไรล่ะ เป็นกางเกงมั้งนี่ อันนี้เป็นกางเกงมั้ง
ได้ไงปะเนาะ
บ่เลือกบ่ถูก
ฮะ จะได้ไงบ่
โอ้มันเหนียว
ศิลปินมากหน้าหลายตาครับผมวันนี้นะครับผมเต็มที่ครับพี่น้องผู้ใดยังไม่ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วได้นะครับผมซื้อตั๋วได้ ซื้อตั๋วได้พี่น้องใครยังไม่ซื้อตั๋วครับซื้อตั๋วได้นะครับผม ยังไงยังไงเสียงยังกันไปเถียงกันต่อหน้าไลฟ์นะครับไปเถียงกันต่อหน้าไลฟ์เด้อ
กันคุยกัน
<laughs> บอก โซเดแกงว่าบึ้ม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 โมเจ้า โอ้ยยังละบัน เจ้าใช่ไหม
เลือกให้ลูก
<laughs> บอกมันเจ้าใช่นะ
เออแล้วเขาใส่นี่สิ มันเป็นอย่างนี้เป็นกางเกง
คนเบิ่งหน่อย ลูก คนเบิ่งหน่อย
หาล้าน
72
<laughs> บรรยากาศบรรยากาศ
เออสวยอยู่ด้วยล่ะ นี่
นี่มันก็
<laughs> อย่างเนาะบัดอย่างเนาะ
นี่
อย่างเนาะ
เป็นหยัง มันบอก นี่
เออได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เจ้ามึง ไอ้เจ้า เออกล้าใส่บ่ติดอันนั้นเอา
พอดีบอก
ติดแม็กเอาเออติด
มัน
มันลุกได้
ยุ่มหัวไว้ให้เขาบอก
ใส่กันไปบ้างนะใส่กันไปบ้าง
รอในกลุ่มแล้วจ้าโอเคผมพี่น้องสำหรับใครที่
มีตัวหน่อยตัวใหญ่อยู่บ่นี่
ซื้อตั๋วท่านบอกค่ะท่านพี่น้องท่านซื้อเลย
ค่ะ
นะ
แมนอยู่ใหญ่ค่ะ
จะเอา
ท่านครับท่านพี่น้องท่าน
เป็น
เดี๋ยวก็ขึ้นเวทีกับเขาด้วยนะจ๊ะโอ้ครับผมพี่น้อง
นี่บอ
เอาไปลองเบิ่งก่อนลูกว่าสิใส่ได้บ่พี่น้อง
เอา เอานี่เอา
เอาแบบนี้มาก่อนก็ว่า
<laughs> ใครนี่
เอาที่เอาขึ้นขา
ใครเจ้าวะ
ให้ลูก
โอ้ยนุ่มไฮดอก
เอามูเจ้าเลยขึ้นมานี่
บ่แล้วเขาเป็นบ้า
ไฮเอาขึ้นมา เอานี่ล่ะ
อันนี้สีเหลืองเนี่ยจะมีบางสี โอ้ยอันนี้ก็แม่ใส่บ่ได้ครับ
อ๋อไง อ๋ออยู่ขา
น้องน้ำตาลจ้ะน้องน้ำตาล
น้ำตาลใส่ไหม
เลือกชุดให้ลูกสาว
<laughs> ไปกินซ่าเขียวเลยสิ
เอาหลายเยอะอัน นี่
เขียวจังได
ใส่สีเป็นนะใส่
เด็กน้อยนั่นเด้
เด็กดากสองคน <laughs>
เอามาใส่ เอาส่งมาอีก
บ่ใส่แล้วมันบ่มี
เอาส่งมาอีกสองเอา
อ้าว
ไปให้น้องเบิ้งเจ้าของกาใส่อยู่นั่น โอ้ยสุดอหย่างนี่
โอ้ยก็ยังนี่แม่
มันสุดคาบาเร่เลยบ่เป็นสุดอันนี้หรอก
ตัวแต่ล้างเครื่องเจ้าก็เจ้าอะไร
บ่
เอา มันกางเกงใน
มันใหญ่ละเอียดดียัง
ใส่บ่ได้
ใส่ ตัวมันใส่ตัวอันนี้ใหญ่พอ
เออนั่นตัวเอากับเต้เอาเนี่ยเต้เอากับโปรงมา
เดี๋ยวได้สีเขียวไปวัน
เอามาพี่ก็ขออะไรพี่
โอ้ยมันคือผิวเจ้าของอย่าใส่สีเขียวหำ
มันสิว่าเอ็นลูก
โอ้ย เอ้ย
แดงขึ้นได้ล่ะ ต้องสามารถจะโตแล้วที่โตไป
ได้แล้วป่ะ
สามแล้ว
เขายังไปเรียนเหรียญอยู่ทั่วเวทีบุญ
เอาส่งมา
อันนี้สี่
ซี ส่งซีกับบอก
หนึ่งสองสามสี่
ส่งเลย
ครบแล้วนี่
เรียนเลย
โอ้สรุปว่าเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเนียนว่านี่
แต่ที่ว่ามีตัวใหญ่ตัวหน่อยแล้วนี่คือกันเลย
อ๋อต้องมีใส่สิ เขาสูงกันเนี่ยพอแล้ว พ่อเราบอกสูง
เอาเนี่ยนี่สี่แล้ว
เดี๋ยว
สี่แล้วไปลองเบิ่งเขาสิใส่ได้บ่เอามาได้เดี๋ยวหาเอาใหม่
เดี๋ยวเป็นไงได้ใส่ได้เลย โอ้อันนี้มันช่วงข้อเย้าเออ
แล้วก็พี่แก
มันเยอะใช่นี่ค่ะ ไปนั่งอย่างนั้นเลย เออนี่หลอกก่อนไปได้
อันนี้ใส่แล้วเพราะว่ามันคลาย
มันเป็นการ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ สวัสดี FC ทั้ง75ท่านพี่น้อง
เล็กหน่อยมันใส่ได้ อยากได้อันไหนกันเรียกอันนี้หลายเท่
พอแล้ว
ก็อยากได้อันนี้อยากได้เป็นกับตรงใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวดีกว่า
โอ้ย
มองลาเขาไปใส่ใกล้มาที่เหลา
มากเป็นได้ปะจ๊ะ
เป็นอะไร
ได้
เนี่ยแหละ เนี่ยไหนตา
เบิร์ดหรือว่า
เป็นอย่างนี้เลยผู้ชาย
โอ้ย
เอาบ่บอกบ่บอกจะไหนไม่ถึงบ่บอก
ใครเป็นผู้ชายก็บอกอะไรนะ
เออเขาเป็นผู้ชายแต่ว่าเป็นผู้ชาย
ไม่อยู่ในหมวดเลือกเพศอยู่ตอนนี้กำลังเลือกอยู่ อยู่ในหมวดเลือกเพศอยู่
บอกว่าขึ้นได้สีเขียวเขาจะลูกไอ้มากขาวไอ้มากไปคืออยู่เด้
มั่นใจไว้
คือใส่สีเขียวเนี่ยดำ
มั่นใจไว้เลย
หำ ใส่สีเขียวเนี่ยไม่เห็นมันดำเลย
เป็นยังไงเนี่ย
มันคือผิวอยู่ของไหม
จะได้สีเขียวตายแล้ว
สามสาวจะใส่ชุดอะไรเนาะ FC ว่าสามสาวเถ่าจะใส่ชุดยังสามสาวเถ่า
เลือกให้ลูก
แต่ว่าสามสาวเถ่าจะใส่ชุดยังมัน
เอ๊ะเลือกชุดไปให้ลูก
บ่มีสามสาวซื้อเถ่าเขาเต็มเอา ผู้ใดใส่โอ้ย
ใช่ที่เราแค่ล่วงหนังก่อนไปเต้นก็หนุน มาเดี๋ยวไปลองได้ป่ะ
น้องน้ำตาลคู่กับน้องบินชอบมากครับผมพี่น้อง
มีอะไรตัวได้ลูก
ยังมาแต่งล่ะ
แล้วไหนมาไหม ไหนมาลองชุดไหนลูกน้องไปไหน ก็มีเป็นเรียกน้องมาเร็ว
เอาแต่ใจได้บ่
สำหรับใครที่ซื้อตั๋วนะครับก็ทักเข้ามาหาพี่บ่าวได้ตลอดเลยนะครับผมแกกำลังรับอยู่นะครับพี่บ่าวดอนนา มือก็รับไปหูจะฟังบอลไปแล้วครับ เด็ก
มาเร็วมาลองชุดก่อน
ขอเสียงเด็กแมนยูหน่อยฮะ
แม่ไม่ได้ไม่ได้ก่อนลูก
เออโอ้ยรู้ไปเลยมันรู้ไปเลยมันคือวัน ถอดเสื้อแล้วมัน
ไม่มันก็ต้องเลิศแดงบ่เลิศก็กลัวบ่ปัง
ก็ต้องเลิกตอนละเนาะ
ฮะ ผัวใหญ่มาแล้วเอ้ยสูสองนี่
ได้น้องกูบาเลยว่าเดี๋ยว
มุเจ้าเลยเนาะ
กูบากูให้
รถรูป
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
มาแย่งกันเด้อ
อย่าแย่งกันเด้อ
ข่อยบ่ได้ว่าข่อยบ่ได้ว่าเฒ่าเด้ออาจารย์ว่าข่อยบ่ได้ว่าเฒ่าเด้อบ้าโอดเพิ่น
มาคนละคนแล้วหนูจะมาคนเดียวกันเด้
คนละคนอะซื้อกันนั่นล่ะ
คือสีมวนข้างนอกไรขึ้นนี่แน่นอนครับผมไม่น้องเตรียมชุดไปเลย
ว่าอยากซื้อยังสะดวก
เสียต้องครับผมเสียต้องแล้วเสียต้อง สุดรอครับเสียต้องสุดรอตัดผมมาแล้วผม
มานี่มานี่มานี่เรา
สวัสดีจ้าพี่เมย์สวัสดีพี่เมย์ชนดาด้วยนะครับ
แต่นี่มาจะว่ายังบอน่ะเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อผู้บ่าวจ่อมาแล้วว่าสั่ง
บ่าวผู้ไทยบ่าวผู้ไทย
บ่าวผู้ไทยเป็นหายครับบอ
อุ้ยเป็นเสียต้อมเลยลุกขึ้นเคยไปจ้ะเนาะ
มา ลอง
ก็ได้แม่มันตัว
หน้าสวย
จะคิดรถยังมา
อุ้ย
แกส่ง
แม่ไปปูสาถากันได้ลูกเตรียมตัวเลยไปลองครับผมทุ่ม45เจอกันนะฮะ วันนี้รอดูนะคะโอเคพี่น้องครับผมทุ่ม45เจอกันอ่ะโทษ
เกมจะซื้อบัตร
สี
ขับเล่น
อ่ะ
มันจะเป็นสีมอง
อ่ะพ่อขอหนึ่งชุดสาวเอวนะ ตั้งตะแรงตั้งตะแรงตั้งตะแรงตั้งตั้งตะแรงตึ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 งตั้งตะแรงตั้งตะแรงตั้งตะแรงตั้งตั้งตะแรงตึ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 งโอเค
โอ้ขอโทษค่ะ
รออยู่หน้าเวทีแล้วจ้าโอเคครับผมพี่น้องเจอกันนะผมทุ่ม45นะครับ โอเคพี่น้องไล่นี่จะร่องไว้ซ้ำอีกนะครับผมเจอกันไหมนะครับเนาะเดี๋ยวไปรอชมที่หน้าเวทีปูสาทายพี่น้องพี่น้องเปิดเบียร์เปิดเราเวลาแล้วพี่น้องเด้อเจอกันหน้าเวที จะเหยียบตีนกันนะพ่อครับผม
เปิดเบียร์
โอเคครับโอ้พ่อขอโทษค่ะพ่อขอโทษโอเคโอเคหมอแค่ต่ำหน่อยก็รอแถดูกท่านโอ้เราหลุดรอไทยพี่น้อง ผมนี่ขันจอยกับพ่ต้องห่วงหรอกผมอะไร
โอ้
ยังก่อน
ฮะ เออยังก็ตามเอาแล้วยังก็เห็นหลังก็แมงนี่ ยังก็ไม่เสื้อเขานะเออไม่เสื้อเขานะ
ให้หรอ
นี่ไงถ้าจอยเขาหล่อเหมือนกันนี่นี่คนนี้นี่นี่คนนี้คนนี้ ฮะ
โอ้ย
อยากเบิ่งอยู่แต่โอนเงินบ่เป็นน้ำเพลินเสียดายค่ะโอ้ยโอนมาหายบ้าหน้าพี่น้องแล้วเลยไหน ทักหาบ่าวนานาชาแนลนะครับผม
บาบา
โอ้ยคือจะไปหาเบาๆเลยไหมไง รออยู่ในกลุ่มแล้วจ้าโอเคครับผมพี่น้องขอบคุณหลายผมสิร่องไล่ไปซ้ำนี่นะครับพี่น้องเนาะเจอกันใหม่ไรหน้านะครับผมไรนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะ